คำโบราณคำนี้ที่ว่าเป็นหนี้อย่าขี้เหนียวบาทเดียวก็เวรกรรม เป็นหนี้อย่าขี้เหนียวสลึงเดียวก็เวรกรรมเป็นหนี้อย่าขี้เหนียว สตางค์เดียวก็เวรกรรม อาตมาก็ลองมาพิจารณาต่อว่าแล้วมันเป็นเวรกรรมของใคร เป็นเวรกรรมของคนที่ให้เขายืมไป หรือว่าเป็นเวรกรรมของคนที่ยืมเขาแล้วไม่ใช้ แน่นอนโยมคนที่ คนที่ยืมเขาไปแล้วไม่ยอมใช้เขาเนี่ย ถ้าเจตนาเบื้องต้นของเขาไม่ดีนะคือเขาคิดตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงเขาก็ไม่คืนแน่ๆหาอุบายยืมไว้ก่อนนะถ้าขอก็คงไม่ให้ถ้าขโมยก็ไม่ดีงั้นยืม แกล้งยืมก่อนเจตนาเขาไม่ดีตั้งแต่ต้นเจตนาเขาสกปรกเลยไม่ดีเลย และถ้าตลอดเวลาของการคิดของเขาเนี่ยยังไงก็ไม่คืนไม่คืนไม่คืนแกจะคิดยังไงแกจะไม่มีใช้ฉันก็ไม่คืนไม่คืนเจตนาเนี่ยของเขาเนี่ย มันเป็นกำลังจิตที่มีกำลังแรงมันก็เป็นเวรกรรมแรงสำหรับคนที่คิดแบบนี้แต่ถ้าคิดจะคืนตั้งแต่แรกแต่ว่าเขาไม่มีกำลังที่จะคืนจริงๆแล้วที่เขาไม่มาพบหน้าพบตาก็คือ ก็กลัวกลัวว่าถ้าหากว่าเจอหน้ากันเดี๋ยวเขามาทวงมาทวงแล้วมาด่าเราด่าเราเราก็ทนไม่ไหวเราก็ด่ากลับไป มันก็จะเป็นเวรกรรมแรงไปคือบางทีเขามีเหตุผลของเขาว่า เขาอยากคืนแต่เขาไม่มีจะคืนจริงๆเขาเลยหลบหน้าอันนี้มันจริงๆมันก็ไม่ดีแต่มันก็ยังไม่ใช่เจตนาที่รุนแรง แต่มันเป็นเวรกรรมของใครต่อไปอีกลองพิจารณาต่อไปว่า แล้วถ้าหากว่ามันเป็น คนที่ให้ยืมไปเนี่ย นะคนที่ให้ยืมไปดูเหมือนจะเป็นต่อนะ แต่ว่าถ้าในใจเขาคิดตลอดเวลาเลยว่าแกไม่ยอมคืนเงินฉันนะขอสาปแช่งให้แกเกิดกี่ชาติก็เป็นวัวเป็นควายมาไถนานี่ฉันนะเป็นช้างเป็นม้ามาลากซุงให้ฉันนะให้ฉันขี่นะมาเป็นคนรับใช้บ้านฉันจะจิกหัวใช้ให้หนำใจทีเดียวแค้นแกสาปแช่งแกขอให้แกจงวิบัตินู่นนี่นั่น จิตใจของคนที่ให้ยืมไปเนี่ย เลยมีมวลของความของความโหดร้ายอยู่ในจิต คือกฎธรรมชาติเนี่ยเขาก็คงไม่สนใจหรอกโยมว่าใครเป็นคนยืมใครใครเป็นคนให้ใครยืมแต่ เขาสนใจมากกว่าว่าจิตดวงไหนที่มันสกปรกกว่ากันจิตดวงไหนที่มันมันไม่สะอาดจิตดวงไหนที่มีความขุ่นมัวเศร้าหมองมากกว่ากัน นะพระพุทธเจ้าจึงตรัสนะจิตเตสังกิลิเถทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุกขติ นั้นใครเศร้าหมองกว่ากันคนที่ให้ยืมไปแล้ววางใจไม่ได้ตัดใจไม่ได้ส่วนคนที่ยืมไปแล้วก็ มีเจตนาไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรกหรือว่ากลางหรือว่าปลายก็ตามที ก็พิจารณาแล้วกันนะโยมว่า ใจใครสกปรกกว่ากันใจใครไม่สะอาดกว่ากันเป็นหนี้อย่าขี้เหนียวบาทเดียวก็เวรกรรม คำนี้น่าคิดนะเป็นหนี้อย่าขี้เหนียวสตางค์แดงเดียวก็เวรกรรม นะก็ขอให้ไปพิจารณาแล้วก็ทำจิตของเราให้ดี นะถ้าหากว่าเขายืมแล้วไม่ใช้ก็บางที วางใจได้ก็ต้องวางรักษาใจเราไว้ส่วนคนที่ยืมไปควรที่จะต้องใช้เขาและควรจะมาพูดคุยกันดีๆมากกว่าที่จะหลบหน้าหลบตา เป็นหนี้อย่าขี้เหนียวบาทเดียวก็เวรกรรมขอเจริญพร